สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับวิดีโอ training ของเพจ PT Draft นะครับกับผมแอดมินเพจอาจารย์แทนนะครับเอาละครับ หลายๆคนนะครับคงจะ รู้นะครับว่าในโปรแกรม Sketchup เองสามารถที่จะล็อกแกนได้นะครับ ได้ยินติดหูมาแล้วล่ะว่าล็อกแกนนะครับแล้วมันล็อกยังไง ล็อกทำไมนะครับ แล้ว ถ้าไม่ล็อกจะเป็นยังไงนะครับมาติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับผม เอาละครับ นะครับก่อนอื่นนะครับให้เรามา พูดถึงนะครับ ผมจะขอย้อนไปถึงว่า ล็อกแกนนะครับ แกนเรามีอะไรบ้างเราต้องรู้ก่อนนะครับ ผมปรับมุมมอง Top View นะตัวนี้ปิดไปนะครับ แล้วปรับ เป็น Parallel Projection นะครับ เราจะเห็นแค่ 2 แกนนะครับ เพราะว่าแกนน้ำเงินมันพุ่งมาหาเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราจินตนาการว่าตัวนี้เป็นโต๊ะ แล้วเราเป็นคนที่นั่งอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น ขอบโต๊ะนะครับ สีเขียวเนี่ยจะเป็นฉากโต๊ะนะครับ เพราะนั้นแน่นอนครับ <coughs> ที่ขนานกับเรา เป็นแกนแดงก็คือปุ่มคีย์บอร์ดปุ่มขวา หลักการจำง่ายๆแบบนี้นะครับ สีเขียวนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือก็คืออยู่ซ้าย ก็คือปุ่มซ้ายนั่นเองนะครับ ส่วนสีน้ำเงินแน่นอนครับ มันพุ่งขึ้นข้างบนตลอดก็คือ ปุ่มคีย์บอร์ด ลูกศรขึ้นที่แป้นพิมพ์นะครับ เอาล่ะนะครับ หลายๆคนนะบอกว่ากดปุ่มล็อกแกนกดปุ่มล็อกแกน แต่มือใหม่หลายๆท่านนะครับ ยังไม่รู้ว่าการกดยังไงนะ ต้องกดค้างนะครับ ต้องกดค้างไว้นะ หลายๆคนกดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ทำคลิปมาให้ผมดูนะเอ๊ะผมกดล็อกแกนไม่ได้ครับอาจารย์ ผมก็งั้นทำคลิปมาให้ดูหน่อยนะครับ ปรากฏว่ากดแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะลองล็อกแกนให้ดูนะผมเอาคำสั่งดินสอธรรมดาเลยนะ ปุ๊บผมจะวาดขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยครับ ผมจะเอาแกนน้ำเงินอย่างเงี้ย ปกติไม่ล็อกก็ได้นะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ มันก็ snap เองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์แล้วก็กดปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ เส้นจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมฮะเส้นจะใหญ่ ใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ถ้ากดครั้งเดียว เห็นไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงถ้าเวอร์ชันใหม่อ่ะ กดครั้งเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าบางครั้งกดครั้งเดียวไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าให้เรากดนะครับ ถ้ามันเป็น เส้นหนาๆนะครับ เราก็สามารถที่จะปล่อยได้นะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์ก็กดค้างก็ได้ครับ ไม่เสียหายนะครับ นี่ อันนี้ผมเวอร์ชัน2021 นะครับ เราสามารถที่จะ กดครั้งเดียวได้นะครับอันนี้คือแกนน้ำเงินครับ แล้วก็พิมพ์ระยะไปเลย ผมต้องการ 50 เซน นี่ นะครับ ต่อไปผมจะมานะครับ แกนสีแดงบ้าง ถ้าเราไม่ล็อกครับ มันก็จะมาอย่างนี้ แต่เราก็สามารถที่จะ ลากเข้าไปใกล้ เพราะว่าตัว SketchUp เขาจะ snap ให้เองนะ แต่ถ้าให้ชัวร์ครับ ก็กดปุ่มขวา เขาจะไปให้เลยเห็นไหมปึ๊บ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 เห็นไหมผมก็พิมพ์ระยะที่ต้องการยกตัวอย่างว่า 50นะครับแกนนี้เหมือนกันนะครับ แกนนี้เหมือนกัน แกนเขียวนะครับ ออกคำสั่งครับปึ๊บ ถ้าผม ไม่ล็อกแกนเห็นไหมครับ มัน ก็ต้องมาใกล้ๆเพื่อให้มัน snap แต่เอาชัวร์ก็กดซ้ายครับ จนสีแดงขึ้นผมพิมพ์.5 enter ได้แล้วนะครับ นี่คือวิธีการล็อกแกนนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับผมลบไปก่อนนะ วิธีหนึ่งก็คือการกดปุ่มชิปนะครับ ทำอย่างไร ผมลองออกคำสั่งนะครับ ผมสอเช่นเคยนะ ผมจะไปแกนแดงนะครับปึ๊บ นี่ครับ นี่ปุ่มชิปจะต้องกดค้างไว้นะครับ คือนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ มา snap ตรงนี้แล้วนะครับ ปุ่มนี้นะครับ แกนแดงแกนน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วเราต้องการที่จะลากขึ้นไปนะครับ ไม่อยากให้มันแบบพลาดนะ เราก็กดชิปค้างไว้นะครับ จึ๊บอย่างนี้ นี่นะครับ อีกทีครับ แกนนี้ผมก็กดชิปค้างไว้ ก็ได้เช่นกันนะครับ แกนนี้ ค้างไว้ นี่นะครับแล้วนะครับ มันใช้ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราต้องการที่จะลากเส้นอ้างอิง หรือว่าทำงานอะไรให้มีจุด snap อ้างอิงนะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะวาดเส้น นะครับ ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง ให้ระยะเท่ากันนะครับ ผมก็อาจจะนะครับ ออกคำสั่งดินสอนะครับ ลากขึ้นมาปุ๊บ ปกติเรากดขึ้นครั้งเดียวใช่ไหมครับ แบบนี้ แล้วมา snap ตรงปลายก็ได้นะครับ หรือนะครับ กดชิป แบบนี้นะครับ ให้เส้นหนาๆแล้วมา snap ตรงปลายก็ได้ นะครับ ก็ได้หลายวิธีนะครับ แบบนี้ก็ได้ อันนี้ผมกดชิปปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็มา snap ตรงนี้ นะครับ มันก็คือเป็นวิธีการ snap หรือผมจะ กดชิปนะครับ แล้วก็มา snap ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ที่เรา ที่เราได้ทำกัน โดยปกติแล้วถ้าเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่า แป้นพิมพ์ของเรามันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมือตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น ปุ่มชิปเนี่ย หลายๆคนว่าทำไมไม่กดปุ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรา มือขวาเราจับคีย์บอร์ดเราจับเมาส์ถูกไหมครับ มือขวาผมจับเมาส์ นะครับ มือซ้ายอยู่ที่แป้นพิมพ์ประมาณW A S D นะครับ แล้วถ้าเราจะเอามือซ้าย นะครับ ข้ามมากดปุ่มลูกศร มันก็ไม่ถนัดถูกไหมครับ หรือนะครับ ถ้าเราจะปล่อยเมาส์จากมือขวามากดปุ่มลูกศร มันก็ทำให้ช้าเนาะ เพราะฉะนั้น ก็เลยมีปุ่มชิปขึ้นมานะครับ อย่างตรงนี้ผมจะกด ชิปแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ หรือจะเอามาด้านนี้นะครับ นี่นะผมก็จะมา snap ตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่คือทริคนะครับ นี่คือทริคการทำงานให้รวดเร็วก็คือ การ โยกมือออกจากคีย์บอร์ดนะครับ น้อยที่สุดนะครับ มันก็ทำให้การทำงานเราเร็วขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการล็อกแกนนะครับ เห็นมีแฟนเพจสอบถามมาว่าล็อกแกนยังไงนะครับในเวอร์ชันนี้นะผมใช้ตัวเวอร์ชัน2021 นะครับ กดปุ่มลูกศร ขึ้นจึ๊บครั้งเดียวก็ได้นะครับนี่หรือ กดชิปนะครับ กดอีกครั้งก็ ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆคือถ้า แกนไหนที่ล็อกแล้วครับ เส้นจะเป็นเส้นใหญ่เส้นหนาแบบนี้นะครับ อย่างอันนี้ไม่ล็อกนะครับ แล้วนี่ก็ ล็อกแล้วนะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะไป snap ระยะ หรือจะพิมพ์ระยะเอาก็ได้เช่นกันนะครับ นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ